สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องนึงนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า Wakefield ออกฉายในปี สองพันสิบหก มันเป็นเรื่องราวของทนายความหนุ่มคนหนึ่งที่เขาได้แอบไปซ่อนตัวที่ห้องเก็บของ ซึ่งอยู่ข้างๆบ้านของเขาเอง เขาเลยนึกสนุกขึ้นมาว่าถ้าเขาไม่ได้กลับบ้าน แล้วหายตัวไปสักคนหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ คนในบ้านจะกระวนกระวาย จะเป็นห่วงเขาหรือเปล่า แล้วในคืนนั้นเขาก็เลยเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของคนในบ้าน เขาเริ่มสนุกกับมัน เขาเลยไม่กลับเข้าบ้านเป็นเวลาหลายเดือน แอบอยู่ในห้องเก็บของนั้น แล้วเรื่องราวมันจะจบลงยังไง ก็มาฟังผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง และชายคนนี้เขามีชื่อว่าฮอเวิร์ด ฮอเวิร์ดเขามีอาชีพเป็นทนายความ ต้องเดินทางไปว่าความที่ต่างเมืองอยู่บ่อยๆ และการไปแต่ละครั้งก็จะกินเวลาเป็นสัปดาห์ นั่นก็เลยทำให้ตัวเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เขากำลังจะกลับบ้าน เขาได้แวะซื้อขนมปังเจ้าอร่อยที่สถานีรถไฟ ไปฝากภรรยาและลูกสาวทั้งสองคนของเขาด้วย แล้วเมื่อรถไฟออกจากสถานีไปได้สักพัก มันก็ได้เกิดเหตุการณ์ไฟดับ แล้วนั่นก็เลยทำให้รถไฟวิ่งต่อไปไม่ได้ ผู้โดยสารต่างทยอยลงจากรถไฟ ฮอเวิร์ดเองก็เหมือนกันนะครับ เขาลงจากรถไฟ แล้วก็เดินต่อไปเพื่อจะกลับบ้าน บ้านเรือนแถวๆนั้น ไฟก็ดับเหมือนกัน และเมื่อฮอเวิร์ดเดินมาถึงหน้าบ้าน เขาก็เจอกับตัวแรคคูนกำลังคุ้ยถังขยะอยู่ เขาได้เข้าไปไล่มัน แต่เจ้าแรคคูนมันก็ได้วิ่งเข้าไปในโรงรถของเขา ฮอเวิร์ดก็วิ่งตามไป ซึ่งโรงรถของฮอเวิร์ดนั้น มันได้แยกออกมาจากตัวบ้าน แล้วก็มีสองชั้น ชั้นล่างเป็นโรงรถ ส่วนชั้นบนเป็นห้องเก็บของ พอเจ้าแรคคูนมันวิ่งเข้ามาในโรงรถแล้วนะครับ มันก็ได้วิ่งหนีขึ้นไปชั้นบน ฮอเวิร์ดก็ไล่ตามมันไป จนไปถึงห้องเก็บของชั้นบน แล้วในตอนนั้นเอง ฮอเวิร์ดเขาก็มองผ่านช่องหน้าต่างที่ห้องเก็บของ เขามองเห็นภรรยาของเขากำลังจัดเตรียมอาหารค่ำเพื่อรอเขากลับมา ภรรยาของฮอเวิร์ดเธอมีชื่อว่าไดอาน่านะครับ ผ่านไปสักพัก พอไดอาน่าเห็นว่าฮอเวิร์ดยังไม่กลับมาบ้าน เธอก็โทรหาเขา แต่ฮอเวิร์ดก็ได้ตัดสายของเธอไป พร้อมกับแอบหัวเราะชอบใจ เขาเริ่มนึกสนุกขึ้นมาแล้ว เขามองพฤติกรรมของไดอาน่าต่อไป ไดอาน่าก็ได้เอาอาหารค่ำที่เตรียมเอาไว้ให้เขาออกมาทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน ดูเหมือนว่าเธอกำลังโมโหมาก แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ฮอเวิร์ดได้เห็นอารมณ์โกรธของภรรยาตัวเอง ซึ่งปกติเธอจะดูเงียบๆเป็นคนเรียบร้อย จากนั้นฮอเวิร์ดก็เลยไปเลื่อนโซฟาที่อยู่ในห้องเก็บของมาไว้ใกล้ๆหน้าต่าง แล้วก็นั่งแอบดูไดอาน่าทั้งคืน จนเขาเผลอหลับไป แล้วพอตอนเช้าฮอเวิร์ดตื่นขึ้นมาก็จะกลับไปที่บ้านแต่เขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าเขาจะแก้ตัวเรื่องเมื่อคืนที่หายไปยังไงดีเขายังหาข้อแก้ตัวดีๆไม่ได้เขาก็เลยกลับขึ้นไปแอบที่ห้องเก็บของต่อไปแต่ก่อนจะไปเขาก็ได้เปิดถังขยะแล้วก็เอาอาหารที่ไดอาน่าเอามาทิ้งไว้เมื่อคืนนี้ติดมือกลับไปด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกหิวแล้ว ทางด้านไดอาน่าพอตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าฮอเวิร์ดยังไม่กลับบ้านเธอก็รู้สึกกระวนกระวายเธอโทรไปที่ทำงานของเขาทางที่ทำงานก็บอกว่าวันนี้ฮอเวิร์ดยังไม่เข้ามาเลยจากนั้นไดอาน่าก็ไปเปิดโรงรถเธอก็เห็นว่ารถของฮอเวิร์ดยังจอดอยู่ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ฮอเวิร์ดก็ได้แอบดูอยู่ด้วยนะครับและเขาก็รู้สึกสะใจเขาชอบมันมากมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองนั้นมีค่าเพราะมีคนคอยเป็นห่วงเป็นใยเขาเขาก็เลยอยากจะซ่อนอยู่ในห้องเก็บของต่อไป ผ่านไปสักพักก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่บ้านของเขาไดอาน่าได้โทรไปแจ้งความตำรวจก็ได้เข้ามาสอบปากคำแล้วก็มาขอข้อมูลของฮอเวิร์ดแล้วพอตำรวจกลับไปแล้วแม่ของไดอาน่าก็มาหาเธอแม่ก็ได้ถามไดอาน่าไปว่าฮอเวิร์ดเขาคิดจะหนีเธอไปหรือเปล่าไดอาน่าก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเงินในบัญชีก็ยังอยู่ครบไม่มีการเบิกไปเลยและรถยนต์ของฮอเวิร์ดก็ยังจอดอยู่ในโรงรถด้วย หลังจากคุยกันสักพักหนึ่งสองแม่ลูกก็ได้ขับรถออกจากบ้านไปนั่นก็เลยเป็นจังหวะให้ฮอเวิร์ดนะครับได้กลับมาที่บ้านของตัวเองมาอาบน้ำมาแต่งตัวใหม่พร้อมกับตุนของในตู้เย็นแล้วก็กลับไปแอบที่ห้องเก็บของต่อแล้วในคืนนั้นก่อนที่ไดอาน่าจะเข้านอนเธอก็ได้มาทาครีมที่ใกล้ๆหน้าต่างฮอเวิร์ดก็แอบมองเธออยู่แล้วเขาก็คิดถึงเรื่องในอดีตตอนที่เขาเคยบอกกับเธอว่าเวลาทาครีมอ่ะอย่าไปยืนแถวๆหน้าต่างเพราะว่าอาจจะมีคนอื่นมาแอบมองอยู่ก็ได้ตอนนั้นเขาก็พูดไปแบบนั้นเพราะไม่คิดว่าจะมีใครมาแอบมองแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าที่ห้องเก็บของแห่งนี้มันสามารถมองเห็นเธอได้ และเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันฮอเวิร์ดก็ไม่คิดจะกลับบ้านแล้วเขาอยากจะแอบอยู่ในห้องเก็บของนั้นแล้วดูภรรยากับลูกๆของเขาบนนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองกับคนในครอบครัวก็แทบจะไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วเพราะเขาต้องเดินทางไปว่าความที่ต่างเมืองไปแต่ละครั้งก็เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เวลาจะสื่อสารกันก็โทรหากันหรือไม่ก็เขียนโน้ตให้กันอยู่แล้วซึ่งดูๆแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เขามาซ่อนตัวอยู่ที่ห้องเก็บของนี้เลยแล้วตอนนี้ภรรยากับลูกๆก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องเจอเขาแล้วเมื่อเวลาผ่านไปตอนนี้พอตกกลางคืนฮอเวิร์ดก็จะออกไปหาของกินของใช้จากถังขยะตามท้องถนนพอเจออะไรที่พอจะเป็นประโยชน์เขาก็จะเก็บมันเอาไว้และมันก็แน่นอนนะครับในเวลากลางคืนแบบนี้เวลาไปหาของตามถังขยะฮอเวิร์ดก็จะเจอกับพวกคนไร้บ้านที่มาหาของกินตามถังขยะเหมือนกันและสิ่งที่ฮอเวิร์ดกลัวมากก็คือมันจะมีแก๊งชาวรัสเซียขาใหญ่พวกนั้นจะชอบมาแย่งของที่ฮอเวิร์ดหาได้เวลาเจอแก๊งพวกนี้เขาจะวิ่งหนีเลยไม่อยากจะมีเรื่องด้วย แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับฮอเวิร์ดกำลังแอบมองไปยังบ้านของเพื่อนบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของคุณครูที่สอนพวกเด็กออทิสติกแล้วตอนนั้นเองก็ดันมีเด็กผู้หญิงออทิสติกคนหนึ่งมองมาทางฮอเวิร์ดพอดีเขาก็เลยรีบก้มตัวให้ต่ำลงไปโชคยังดีนะครับที่เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ได้โวยวายเรื่องที่เห็นฮอเวิร์ดแอบอยู่ที่ห้องเก็บของ แล้วบ่ายวันนั้นก็มีเพื่อนจากที่ทำงานของฮอเวิร์ดมาหาไดอาน่าที่บ้านเขาเอาเอกสารบางอย่างมาให้เธอเซ็นและก็ดูเหมือนว่าเพื่อนที่ทำงานคนนี้จะแอบชอบไดอาน่าอยู่เหมือนกันเขาได้แอบจับมือของเธอแต่ว่าไดอาน่าก็รีบดึงมือของเธอกลับทันทีฮอเวิร์ดเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขารู้สึกดีมากๆกับไดอาน่าที่เธอยังซื่อสัตย์กับเขาแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่อยู่ด้วยก็ตามแล้วฮอเวิร์ดก็ได้นึกถึงตอนที่เขากับไดอาน่าได้รู้จักและเป็นแฟนกันตอนนั้นไดอาน่าเธอเป็นนักเต้นบัลเล่นะครับและอาจารย์ที่สอนบัลเล่เธอเขามีชื่อว่าเดิร์กและเดิร์กก็เป็นเพื่อนสนิทกับฮอเวิร์ดนั่นก็เลยทำให้ฮอเวิร์ดกับไดอาน่าได้รู้จักกันแต่ทว่าเดิร์กนั้นน่ะเขาได้แอบชอบไดอาน่าอยู่ก่อนแล้วแต่เธอยังไม่มีใจให้เขานะครับฮอเวิร์ดก็ได้แอบจีบไดอาน่าเหมือนกันและสุดท้ายฮอเวิร์ดก็ได้เธอมาเป็นภรรยาแต่งงานด้วยกันมาสิบห้าปีและมีลูกสาวด้วยกันสองคน แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปมันมีอยู่วันหนึ่งไดอาน่าได้บอกให้ลูกสาวทั้งสองคนน่ะไปเอาของในห้องเก็บของให้หน่อยแล้วพอฮอเวิร์ดรู้ว่าลูกสาวกำลังจะมาเขาก็เลยแกล้งเอามือไปทำเป็นแมงมุมกำลังไต่ตามฝาผนังห้องพอลูกสาวของเขาได้ยินเสียงคล้ายๆกับสัตว์บางอย่างกำลังไต่ผนังห้องจากทางด้านในอยู่นั้นพวกเธอก็ได้กรีดออกมาเสียงดังแล้วก็ได้วิ่งหนีกลับบ้านไป แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็เลยทำให้ฮอเวิร์ดคิดว่าถ้าวันหนึ่งมีคนขึ้นมาเจอเขาบนนี้ล่ะเขาจะทำยังไงคืนนั้นเขาก็เลยเก็บข้าวของในห้องให้มันเป็นระเบียบเหมือนเดิมแล้วก็ได้ตัดสินใจย้ายไปหาที่อยู่ใหม่เขาเลยเข้าไปนอนในป่าแถวๆหลังบ้านของเขาแล้วเช้าวันต่อมาฮอเวิร์ดก็ได้แอบไปมองไดอาน่าที่บ้านเขาเห็นเธอลูกๆแล้วก็แม่ของเธอกำลังออกไปเที่ยวด้วยกันท่าทางคงจะไปหลายวันฮอเวิร์ดก็เลยได้โอกาสนะครับออกมาเดินเล่นในตอนกลางวันได้อย่างสบายใจแต่จริงๆแล้วสภาพในตอนนี้คงไม่มีใครจำฮอเวิร์ดทนายหนุ่มได้แล้วเพราะเขามีหนวดเคราลุงลังผมเผ้ายุ่งเหยิงดูเหมือนพวกคนไร้บ้านตามท้องถนนทั่วไปแล้วฮอเวิร์ดก็ได้หยิบหนังสือจากถังขยะมาฉบับหนึ่งซึ่งหน้าปกของหนังสือนั้นได้ลงรูปของเดิร์กเพื่อนของเขาพร้อมกับบอกว่าเดิร์กเป็นชายที่ร่ำรวยมากประสบความสำเร็จจากตลาดหุ้นแล้วในคืนนั้นขณะที่ฮอเวิร์ดกำลังหาของตามถังขยะเขาก็ได้ไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งที่สภาพมันยังดีมากและพวกแก๊งชาวรัสเซียนะครับก็จะมาแย่งรองเท้าคู่นั้นจากเขาไปฮอเวิร์ดก็เลยต้องวิ่งหนีเขาวิ่งไปแล้วเขาก็ได้เข้าไปแอบในบ้านของเพื่อนบ้านบ้านของคนที่เป็นคุณครูสอนพวกเด็กออทิสติก แล้วฮอเวิร์ดก็ได้เจอกับเด็กออทิสติกสองคนเขาก็บอกเด็กๆพวกนั้นไปว่าอย่าบอกใครนะเข้าใจไหม ขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างเรา เด็กๆก็รับปากนะครับว่าจะไม่บอกใคร และพอเห็นว่าแก๊งรัสเซียกลับกันไปแล้วฮอเวิร์ดก็ได้ตรงกลับไปนอนที่ห้องเก็บของของเขาเหมือนเดิม พอตอนเช้าฮอเวิร์ดก็ตื่นขึ้นมาเจอกับเด็กออทิสติกสองคนเมื่อคืนนี้ พวกเด็กๆเอาของกินมาให้เขาฮอเวิร์ดก็รีบกินอาหารพวกนั้น แล้วก็บอกกับเด็กๆไปว่าวันหลังอย่าขึ้นมาที่นี่อีกนะ พวกเด็กๆก็ได้รับปากเขา ตอนนี้ฮอเวิร์ดก็เริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้นแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเขาเป็นเหมือนคนไร้บ้าน ไม่มีงานทำ ต้องคอยหาอาหารตามถังขยะประทังชีวิต เขาเริ่มมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันข้าวของให้พวกเด็กๆกลับไป ตอบแทนกับอาหารที่เขาได้รับจากพวกเด็กๆเหล่านั้น แล้วมันก็มีอยู่เช้าวันหนึ่งนะครับ ฮอเวิร์ดได้ยินเสียงเพลง ซึ่งมันเป็นเพลงโปรดของเขากับไดอาน่า เขาเลยมองไปที่บ้าน ก็เจอกับไดอาน่ากำลังจะออกไปเต้นบัลเล่ต์นั่นก็ทำให้เขาคิดได้ว่า ตอนนี้เธอคงจะปรับตัวให้อยู่ต่อไปได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องมีตัวเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเธอ และเมื่อคืนวันฮาโลวีนมาถึง คืนนี้ก็ได้มีพวกเด็กๆผู้ชายเข้ามาขอขนมทอฟฟี่ที่บ้านของเขาเต็มไปหมด ลูกสาวของเขาก็ออกมาต้อนรับเด็กผู้ชายเหล่านั้น นั่นก็เลยทำให้ฮอเวิร์ดเห็นว่าพวกลูกๆของเขาก็เหมือนกัน พวกเธอดูมีความสุข โดยที่ไม่ต้องมีตัวเขาอยู่ด้วยซ้ำ ตอนนี้คนในครอบครัวของฮอเวิร์ดสามารถอยู่กันเองได้แล้ว พวกเขาดูมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นไดอาน่าหรือลูกๆก็ตาม และเมื่อฤดูหนาวมาเยือน ฮอเวิร์ดก็ต้องนอนอยู่ในห้องเก็บของ โดยปราศจากเครื่องทำความร้อน เขาหนาวมาก หนาวจนเกือบจะตายอยู่แล้ว พอตอนเช้าเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา เจอกับเด็กออทิสติกสองคน พวกนั้นเอาอาหารร้อนๆมาให้เขากิน พร้อมกับเอายามาให้เขาด้วย ฮอเวิร์ดก็มีความสุขมากนะครับ เพราะเหมือนกับตัวเขาได้ให้บางอย่างกับพวกเด็กไป และเขาก็ได้รับบางอย่างกลับคืนมาเหมือนกัน วันต่อมาฮอเวิร์ดก็ได้ตัดสินใจจะกลับเข้าบ้านแล้ว เขาได้ไปเจอกับไดอาน่าที่หน้าโรงรถ แต่ว่าเธอกลับจำเขาไม่ได้เลย เพราะสภาพของเขาตอนนี้เหมือนกับพวกชายไร้บ้านมากๆ เขาเองก็รู้สึกตกใจที่เธอจำเขาไม่ได้เลย แล้วในคืนนั้นมันก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่งนะครับ ขับมาจอดที่บ้านของฮาเวิร์ด และคนที่ขับรถมาก็คือเดิร์กนั่นเอง คืนนี้เดิร์กจะมาทานอาหารที่บ้านของเขา ทางไดอาน่ากับลูกๆ ก็ได้จัดเตรียมอาหาร เตรียมไวน์มาต้อนรับเดิร์กเหมือนกัน พวกลูกๆของเขาก็เข้ากับเดิร์กได้ดีซะด้วย นั่นก็เลยทำให้ฮอเวิร์ดคิดได้ว่า ถ้าตัวเขายังเป็นแบบนี้อยู่ ไม่ช้าเขาต้องเสียไดอาน่าและลูกๆ ให้กับเดิร์กไปแน่ๆ วันรุ่งขึ้นนะครับฮอเวิร์ดก็เลยไปตัดผม ไปโกนหนวดเขาไปหาซื้อชุดใหม่มาใส่ ส่วนเสื้อผ้าเก่าๆของเขา เขาก็ไม่ได้ทิ้งมันไป เขาพับเสื้อผ้าอย่างดี พร้อมกับสอดเงินใส่เข้าไปด้วย และเอาเสื้อผ้าพวกนั้นไปวางไว้ใต้ถังขยะ เพราะเขารู้ว่าจะต้องมีพวกคนไร้บ้านมาเอาเสื้อผ้าของเขาไปใช้ต่อ แล้วในคืนนั้นฮอเวิร์ดก็ได้ตัดสินใจกลับไปหาครอบครัว เขาไม่รู้ว่าทุกคนในบ้านจะดีใจหรือเปล่า ที่เขาได้กลับมาบ้านแล้ว เพราะตอนนี้พวกนั้นกำลังมีความสุขที่ไม่มีเขาอยู่ด้วย และเมื่อฮอเวิร์ดเดินเข้าประตูบ้านมา ไดอาน่าและลูกๆ ก็ได้หันมามองเขา ฮอเวิร์ดก็พูดขึ้นมาว่า พ่อกลับมาแล้ว แล้วหนังก็จบลง สรุปนะครับ ฮอเวิร์ดเขาได้แอบอยู่ในห้องเก็บของ เพื่อจะดูพฤติกรรมของคนในครอบครัว แรกๆเขาก็สนุกที่เห็นทุกคนคอยเป็นห่วงเขา แต่พอเวลาผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกว่าครอบครัวจะปรับตัวได้แล้ว ที่ไม่ต้องมีเขาอยู่ด้วย และเมื่อถึงเวลาที่เขาเริ่มคิดได้ว่าเขาจะต้องเสียครอบครัวของเขาไป เขาก็เลยกลับมาหาครอบครัวเขาอีกครั้ง ผมว่าหนังมันทำเป็นปลายเปิดเอาไว้นะครับ ให้คนดูเดาเอาเองว่าครอบครัวจะให้อภัยเขาหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ